Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะ มิ้นท์พิยดา
มายนุชวราค่ะ
และตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Alljit Podcast กับรายการ Learn and Share รายการที่จะพาคุณผู้ฟังมาพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเด็นที่น่าสนใจค่ะ
วันนี้เรามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจคะพี่มิ้น
วันนี้เราก็จะมาพูดถึงประโยคที่มันกำลังเป็นไวรัลอยู่ในโซเชียลตอนนี้นะคะ
อืม
สู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับ
อืประโยคนี้เนี่ยมันไวรัลยังไงคะพี่มิ้นลอง
หลายๆคนน่าจะเคยเห็นผ่านผ่านตามาบ้างเนาะเขาก็จะเอาประโยคเนี้ยมาเล่นเป็นโจ๊กอาจจะมีการแนบมีมแล้วก็คลิปอะไรบางอย่างที่มันเข้ากับประโยคนี้
อืประโยคเนี่ยตอนที่มายเล่นแบบว่าโซเชียลก็จะเห็นผ่านบ่อยๆเนาะบางคนก็เอามาตั้ง
อืม
เป็นแคปชั่นรูปบ้างเอามาตั้งแบบเป็น
อ่า
มีมมาสร้างสร้างมีมของตัวเองลงอะไรเงี้ยเออพอเราเห็นนะมันดูตลกเนาะแล้วก็ใช่ใช่
อืม มันเข้ากันบางอันมันเข้ากันมากเลยนะ
มันเข้ากับสถานการณ์เนาะแต่ก็ชื่นชมคนที่คิด คำนี้มากเลยว่ารู้สึกว่าประโยคนี้แหละที่ค่อนข้างจะที่จะใช้ได้บ่อยเลยอะเวลาเจอเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้อะ แต่ประโยคนี้แหละมันอธิบายสถานการณ์นั้นได้ชัดเจนเลยอะอย่างคำว่าสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับที่พี่มิ้นบอกว่ามันดูโจ๊กเนาะ
อืม
หมายว่ามันก็ดูโจ๊กอะแต่พอมันเกิดสถานการณ์นั้นจริงๆที่เกิดขึ้นกับเราอะ หรือเกิดขึ้นกับคนใกล้ๆตัวเราเรามาเล่าให้ฟังอะเออมันก็ไม่ค่อยโอเคอะ
อืม มันตลกไม่ออกเนาะ
เออมันตลกไม่ออกอะมันอาจจะเป็นแบดเดย์เลยอะสำหรับคนที่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอะเนาะ
อืม คือพอย้อนกลับไปในตอนนั้นมันก็อาจจะขำนะหมายถึงว่าถ้าเราอยู่ในปัจจุบันแล้วย้อนกลับไปมองอะมันก็คงจะขำแต่ว่าตัวเราตอนนั้นมันขำไม่ลงอะแบบที่มายบอกเลยว่ามันเป็น
อืมใช่ใช่
bad day เนาะถ้าเราเจอวันแย่ๆมันก็คงที่จะมีความสุขยากในวันนั้น
อืม
พี่ว่าอีกนัยยะหนึ่งของคำเนี้ยอาจจะแปลว่าเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างแล้วมันไม่เป็นดั่งใจอะ คำว่าใช้ชีวิตสำหรับพี่นะมันเหมือนการที่เราลงมือทำอะไรสักอย่าง
อืม
ชีวิตสู้กลับหมายถึงเราเจอกับอุปสรรค
แล้ว เราต้องแบบพี่มินว่าเราต้องพยายามแค่ไหนถึงจะชีวิตถึงจะไม่สู้เรากลับอะ
อันนี้ตอบได้ยากมากอะ เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะต้องพยายามมากแค่ไหนกับเรื่องนี้อะจนกว่าเราจะได้ลองลงมือทำมันจริงๆอะ
จริง
บางเรื่องนะแบบพยายามครั้งเดียวมันก็สำเร็จแล้วแต่บางเรื่องคือเรา
อืม
repeat มันเป็น10 รอบอะมันก็ยังจมอยู่ที่เดิมคือไม่ไป
เออ
ไกลกว่านี้เลยอะ
ใช่ แบบว่าอย่างเวลาที่เราพยายามตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะแต่ผลที่เราทำมันไม่ได้ออกมาแบบที่เราหวังเลยอะในหลายๆเรื่องที่เราแบบใส่ความพยายามใส่ใจลงไปทั้งเรื่องเรียน
อืม อืม
เรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์จนมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยแบบชีวิตมันสู้เราเก่าอีกแล้ว
มัน <laughs> มันยากจังวะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> พอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบ่อยๆถี่ๆอะมันก็คงจะทำให้เรากลายเป็นคนที่กลัวไม่กล้าลงมือทำอะไรอีกเลยไม่กล้าตั้งเป้าหมายเพราะกลัวที่จะผิดหวังกลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ลบไปเลยเนาะพี่มินเนาะ
อืม อืม
แล้วถ้าอย่างเงี้ยพี่มินลองยกเคสตัวอย่างที่เคยเจอประโยคว่าสู้ชีวิต แต่ชีวิต
อ่าที่มันเข้ากันใช่ไหม
เออแต่ชีวิตสู้กับเขากับตัวเองได้ไหม
โอเค ถ้านึกแบบชัดสุดๆเลยนะก็จะเป็นตอนที่ฝึกขี่มอเตอร์ไซค์ครั้งแรก คือไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์เลยตั้งแต่เกิดแล้วเหมือนต้องมาทำงานใช่ไหมไม่มีคนไปส่งอ๋อมีแหละแต่ว่าเหมือนแม่อะล้มหัวฟาดบันไดเขาก็เลยเหมือนขับมาไม่ไหวไหลหลุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องฝึกฝึกแบบฝึกแป๊บเดียวเองนะคือต้องตื่นมาฝึกตั้งแต่ตี
อืม อุ้ย อืม
4ทุกวันเพราะว่ามันไม่มีรถใช่ไหม
อืม
แล้วก็ขับออกถนนใหญ่เลยก็คือถนนแปดเลน ก็ขับเลย
โอ้ my god
วันแรกคือแบบโอ้โหมันป่วงมากจริงๆในตอนนั้นคือเราไม่กล้าแหละแต่รู้สึกว่าเออมันวันนี้แหละที่เราจะต้องทำมันอะ
อืม อืมแล้วพี่มินก็เป็นคนที่มาต่างจังหวัดด้วยแล้วก็ไม่ชินกั่บถนนแบบเออที่เราอยู่อ่ะเออ
อืม เออใช แปดเลนนะ <laughs> แล้วรถวิ่งเร็วถนนใหญ่อะเนาะ
อืม
แล้ว เหมือนวันแรกที่ขับที่ขี่วันแรกที่ขี่มาเลยอะตื่นเต้นนะเรารู้สึกว่าเหมือนเราตัวเล็กที่สุดบนท้องถนนอะ
อืมเข้าใจเลย
ทั้งที่แบบเรา safety ตัวเองสุดๆนะแล้วก็ค่อยๆขับมาใช่ไหม ก็พอจะถึงออฟฟิศแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคือขับมาได้ชิลมากพอจะถึงออฟฟิศแล้วอะขับชนถังขยะ
อื
ก็คืองงมากว่าแบบอะไรมันหงุดหงิดตัวเองว่าเอ้ยมันจะถึงอยู่แล้วมันยังมาเจออะไรแบบนี้อ่ะคือ
ม อืม
fail มากแล้วก็เก็บอารมณ์นั้นทั้งวันแล้วเหมือนวันนั้นมันมี meeting ที่บริษัทมี meeting เนาะก็มีนักจิตมาแล้วเหมือนความรู้สึกของเราทั้งวันมันถูก ไม่บอกใครมันเก็บไว้อ่ะ
เออ มันจมมันจมไปเรื่อยจนมาเจอ
ใช่ แล้วก็ร้องไห้
เออ
<laughs> ร้องไห้ในห้องนั้นก็คือรู้สึกว่าแย่มากที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วแล้วแบบเจ็บด้วยปวดแขนอะไรเงี้ยก็ร้องไห้มันก็ยังไม่สุดนะแต่พอกลับไปบ้านอะไรเงี้ยเห็นหน้าแม่ก็คือร้องไห้อีกรอบเลย
ร้องไห้ อืม อืม
อันนั้นก็คือเป็นแบบใช้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับของจริงอืม <laughs> สู้แรงเลย
สู้กับแบบหนักด้วยทั้งเจ็บตัวทั้งเสียใจเออ
<laughs> เอออายด้วยนะถ้ามีคนเห็น <laughs> ไม่มีมาคนแรก
ดีนะไม่มีใครเห็น <laughs>
แล้วน้องไม้อะคะ
อย่างไม่หรอมีเหตุการณ์ที่แบบว่าวันนั้นน่ะเราอะอยากกินน้ำร้านหนึ่งมากๆแล้วก็สั่งใช่ป่ะแล้วมันเกิดจากความประมาทของเราด้วยแหละคือเพื่อนก็เตือนว่าเอออย่าเจาะอย่าเจาะน้ำแรงนะเดี๋ยวมันหกอะไรเงี้ย
<laughs> อืม อ่า เออ เอาหลอดมันไอ้นี่ใช่ไหมหลอดมันทู่
เออใช่แล้วทีเนี้ยไมค์ก็เจาะก็สุดแรงอยู่นะเออพอเจาะไปปุ๊บเออมันหกจริง
<laughs> อืม
แล้วคือมันทำหกที่เลอะเลอะโต๊ะที่ทำงานอะแบบเลอะทั้งพื้น
อ่า
เลอะทั้งแบบเกือบเกือบเลอะคอมพิวเตอร์อะ เออแล้ววันนั้นไม่ใส่กางเกงสีขาวด้วยอะมันก็เลอะกางเกงสีขาวด้วยเออแล้วตอนนั้นก็คือแบบเออมันเหนื่อยมัน
โอ้มันเฟลเนาะ
fail อะต้องมาเช็ดพื้นเออแต่เพื่อนก็ช่วยเช็ดอะไรอย่างงี้พอมันจบเหตุการณ์นั้นไปปุ๊บ มันก็มีเหตุการณ์ที่แบบว่าก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นของเช้าวันนั้นอะที่เออมีปัญหากับที่บ้านแล้วมาเจอน้ำหกแล้วตอนเย็นก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เราแบบว่าอ่อนไหวอีกแล้วก็เออน้ำตาแตกเลยอะเออมันเหนื่อยอะอืมมันเหนื่อยมัน
อืม อืม มันแย่จริงๆนะ
bad day มากเลยวันนั้นนะอืม
อย่างเหตุการณ์ของพี่อะถ้าแบบถ้าไม่เจอหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยมันจะทำไงอะ
อืมถ้าเป็นไมค์นะถ้าวันนั้นแต่วันนั้นเรามี meeting ใช่ไหม
อือฮึ
ถ้าสมมติไม่มี meeting มันก็จะหนีกลับบ้านไปเลย
เออพี่ก็คิดเหมือนกันว่าพี่อยากกลับบ้านแล้วอะพี่อยากเรียกรถกลับบ้านนะ
เออ มันแบบ เฮ้ยเราขับรถชนน่ะมันแบบโอ้โหเราอยากกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อนน่ะแต่ถ้าเกิดว่าเออมันมี
เออ
meeting จำเป็นที่เราต้องทำจริงๆอะก็คงจะต้องเออสู้ให้มันสุดวันไปเลยแล้วยังไงค่อยกลับไปร้องไห้ที่บ้านทีเดียวอืมแล้วอย่างของไมค์อะ
อืม เออจริงจริง
<laughs> พี่วินจะทำยังไง
โอ้โห มันแย่มาทั้งวันเลยเนาะมันเหมือนมันเริ่มมาตั้งแต่ที่บ้านมาที่ทำงานมันแบบ
อืม ใช่ วันนั้นถึงกับเปิดเสื้อสีมงคลเลยนะว่าเฮ้ยหรือเพราะเราใส่เสื้อสีนี้วะมันเลยเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอะแต่แบบเออมันก็ไม่น่าเกี่ยวเออมีแต่อะไรไม่รู้อะ
เออ มันมีแต่อะไรไม่รู้อะ ถ้าพี่เจอพี่ก็คงเป็นแบบไม้อะก็คือร้องไห้เลย
อืมแบบไม่ไหวแล้วเออ
อืมทนไม่ไหวแล้ว ร้องไห้ถึงบ้านก็คงไม่ไหวแล้วอะ
อืมแล้วอย่างพี่มินว่าเวลาเราลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วอะมันมักจะไม่สำเร็จหรือเฟลอะ
คิดยังไงใช่ไหม
ใช่
พี่ว่ามันแล้วแต่เรื่องเลยนะ มันก็มีอันที่เราทำแล้วมันก็สำเร็จแต่มันก็มีอันที่ทำแล้วก็ไม่สำเร็จเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราทำอะไรแล้วมันจะดีทุกครั้งมันอาจจะมีอุปสรรคระหว่างทางอาจจะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาทำให้เราไม่สำเร็จอะอืม
อืมใช่ใช่ อืม อ่าอย่างเป็นแบบเรื่องที่ว่าเราตั้งใจที่สุดแล้วแต่มันก็อาจจะมีอย่างที่พินบอกว่ามีปัจจัยหลายอย่างเช่นปัจจัยภายนอกคือ
อืม อืม
เราตั้งใจทำเรื่องนี้แต่ว่ามีคนอื่นมาร่วมด้วยอะ
อ่า
มันก็อาจจะทำให้ไม่สำเร็จก็ได้เนาะแต่ถ้ามีเราแค่เพียงคนเดียวอะมันก็อาจจะทำให้มีความสำเร็จมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่ามีปัจจัยภายนอกมาอืม
อ่าจริง แล้วก็อย่างเรื่องความประมาทเนาะ
ใช่
มันก็เกี่ยวนะเหมือนแบบ
ใช่
พี่เองก็ประมาทด้วยนะเพราะพี่ขับไม่เป็นเนาะแล้วแบบอาจจะด้วยความน้อยประสบการณ์ด้วยมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นก็เป็นเรื่องปกติเหมือนมายก็
อืม
รู้อยู่คงจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะหกแหละแต่ว่าอยากลองใช่ไหม
ประมาทเออ อืมดื้ออะคือเพื่อนก็เตือนแล้วแต่เราก็แบบเออคงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกแต่อืมก็ของจริงเลย
<laughs> ดื้อ อืม ก็มีหลายปัจจัยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องทำให้มันไม่สำเร็จ
ใช่ หลายๆอย่างเลยเพราะว่าก็อย่างที่พี่หมินบอกอะเนาะว่า น้อยมากเลยนะที่โอกาสที่เวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันจะสำเร็จตามที่เราหวัง100%เลยอะ
อืมใช่
อืม
เหมือนชีวิตเราก็ต้องเจอกับความผิดหวังบ่อยๆนะ
อืมไม่มีอะไรแบบราบรื่นตลอดทางเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างเนาะ แล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราสู้แบบสู้มากๆเลยแล้วเราไม่อยากสู้ต่ออะได้ไหมพี่มินว่า
มันแล้วแต่เรื่องอีกแล้วอะ <laughs> แล้วแต่สถานการณ์นะกับเรื่องบางเรื่องมันใช้ความพยายามแล้วมันสำเร็จก็จริงสู้ต่อแล้วมันถึงเส้นชัยก็จริงอะแต่กับบางเรื่องก็อาจจะไม่นะ แบบเหมือนประโยคที่คนไทยชอบพูดอะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นสำหรับไมค์เองไมค์มองว่ามันจริงไหม
ก็แล้วแต่เรื่องจริงๆนะอย่างเช่นถ้าอย่างประโยคความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นใช่ไหมหมายว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียน
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยอย่างสอบเอออันเนี้ยหมายเชื่อว่าจริง
อืม เออจริงเนาะ
เรื่องการทำงานก็อาจจะ50-50บางทีหัวหน้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานอะ การทำงานไม่ใช่เพียงเราทำคนเดียวอะมันก็มีอย่างอื่นมาด้วยแต่อย่างเรื่องความรักอย่างเงี้ยประโยคเนี้ยหมายว่าใช้ไม่ได้จริง
อืม ไม่ได้ไม่ได้เลย
น้อยคนจริงๆที่จะแบบว่าพยายามแล้วแบบสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้อะอืม
น้ำหยดลงหินทุกวันหินรำคาญ
เอออันนี้ของ <laughs> ใช่ใช่
<laughs> ประมาณนี้เลย สำหรับพี่นะพี่มองว่า ความสำเร็จมันเกิดจากความพยายามก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราพยายามแล้วจะไปสู่ความสำเร็จได้ตลอดอะไม่ใช่ทุกความพยายามจะจบลงที่เส้นชัยเสมอมันไม่มีอะไรมายืนยันว่าพยายามแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะแต่ว่าข้อดีของการพยายามก็คือมันจะทำให้เรารู้ว่ากับเรื่องเรื่องเนี้ยเราจะไปต่อหรือว่าเราพอแค่นี้ดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากสู้ต่อแล้วกับเรื่องเรื่องนี้อะก็ไม่ผิดที่เราจะพักแล้วก็ไปหาเป้าหมายใหม่นะ
อืม อันนี้แบบจริงเลยเนาะบางเรื่องถ้าเรา สู้ถึงที่สุดแล้วแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆอะเราอาจจะลองไปหาเป้าหมายใหม่กันดีกว่าเนอะ
อืม
บางอย่างพอเรามุ่งเป้าหมายไปที่อื่นเป้าหมายนั้นอาจจะเหมาะสมกับเราจริงๆก็ได้อะการที่เราไม่สู้ต่อไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามเลยตอนนั้นที่เราสู้อะคือเราพยายามแล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดของเราแล้วอะ
อืมจริงนะเพราะบางคนเขาอาจจะเหนื่อยกับการพยายามแล้วเขาอาจจะกลับมาโทษตัวเองเนาะว่า
ใช
เป็นเพ่ราะเธอหรือเปล่าที่พยายามไม่ถึงที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืมโทษตัวเองบ้างแล้วก็โทษคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่จริงเลยอะตอนนั้นคือเราได้สู้และพยายามที่สุดแล้วอะ
อ่าใช่ อืม เมื่อเราเจอชีวิตสู้กลับเราจะทำยังไงดี อย่างที่เราพูดกันไปตอนต้นแล้วเนาะว่าชีวิตสู้กลับมันก็คืออุปสรรคความล้มเหลวปัญหา ซึ่งพอเห็นคำเหล่านี้ เราจะรู้สึกว่ามัน negative มากๆเลยอะ
อืมจริง
มันทำให้หลายๆครั้งเราไปไม่เป็นไปต่อไม่ได้อาจจะเขวไปเลยเนาะ
แต่ทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราอะไม่มีอะไรที่เป็นไปตามที่คาดหวัง
อืม
เนาะแบบที่เราพูดกันว่าทุกๆการทำอะไรบางอย่างอะมันไม่ราบรื่นอยู่แล้วอะ
อืม
ถึงจะผิดหวังก็แบบไม่เป็นไรเลยอะเพราะมันมีอีกเป้าหมายหลายๆอย่างในโลกนี้เลยอะที่อยากให้เราได้ลองทำอะ ถึงชีวิตของเราต้องสู้ก็จริงแต่บางอย่างที่มันเกินที่เราจะสู้ไหวอะอยากให้ทุกคนลองใจเย็นๆ
อืม
หาทางหาเพื่อนร่วมทางสักคนนึงมาสู้เป็นเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้ามันสู้ต่อไปไม่ได้จริงๆก็ค่อยๆปล่อยวางสิ่งนั้นลงเนาะแล้วก็ค่อยหาสิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่เหมาะกับเราดีกว่าเนาะอืม
อืม จริงๆความล้มเหลวมันก็อาจจะมีข้อดีนะตรงที่มันอาจจะทำให้เราเจอ passion ใหม่ก็ได้อะ
ใช่เจออะไรที่เออเราควรที่จะทำตั้งนานแล้วอืมแล้วก็
อืม
โลกอะมันใจร้ายกับเรามากเลยอะเนาะไม่ใช่แค่โลกแต่ว่าคนบนโลกบางคนอะเขาก็แบบไม่ได้น่ารักกับเราอะ
อืมจริงนะ อืม
เพราะฉะนั้นก็อย่าพยายามที่จะใจร้ายกับตัวเองอย่าโทษตัวเองเวลา มันทำอะไรไม่สำเร็จอะอืมแล้วพี่มิ้นทำยังไงบ้างถ้าเกิดว่าชีวิตมันสู้เรากลับ
อืม
มาก
พี่ชอบแบบว่า อยู่กับความรู้สึกของตัวเองนะถ้าสมมติว่าชีวิตสู้กลับมันเกิดความรู้สึกเสียใจอะไรได้อยู่แล้วเนาะ
ๆอืม
พี่ก็จะอยู่กับความรู้สึกตัวเองถ้าไม่ไหวก็ปรึกษาเพื่อนหรือถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะพี่ชอบไปอ่านตามแบบบทความหรืออะไรอ่ะ
อืมเอออันนี้ดีมาก
ไปหาทริคอะไรที่ถ้าเราคิดไม่ออกจริงนะวิธีเรามันไม่ได้ผลจริงๆอ่ะก็ลองใช้ของคนอื่นบ้างเอามาปรับใช้กับเรา
ๆอืม
เหมือนวันนี้ก็ไปเจอบทความจาก Very Well Mind มาชื่อบทความว่า
อืม
10 Healthy Ways to Cope with Failure ก็คือ 10 วิธีที่ดีในการรับมือกับความล้มเหลว แต่ว่าวันนี้มิ้นกับมายจะยกมาคุยแค่บางวิธีที่มันน่าสนใจนะคะ อย่างวิธีแรกเลยก็คือโอบกอดความรู้สึกของตัวเอง อันนี้น้องมายมองว่าไง
อืม หมายว่านะคือก็ตรงตามที่ชื่อบอกเลยอะเพราะว่าความรู้สึกของเราอะคนเรามีความรู้สึกหลายๆอย่างอยู่แล้วเนาะเวลาเราเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบไม่ทันคาดคิดอะมันอาจจะมีทั้งแบบเศร้าเสียใจตกใจก็ลองใจเย็นๆอยู่กับตัวเองถามตัวเองว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงเพื่อที่จะได้แก้ปัญหาให้ตรงจุดอะอืม
อืม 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 รับรู้อารมณ์ของตัวเองในตอนนั้น
ใช่ใช่
จริงๆการโอบกอดมินว่ามันมีนัยยะหนึ่งนะว่าเป็นการยอมรับ
อืมอืม
เป็นการเข้าใจเป็นการ
เข้าใจตัวเองใช่
รับรู้กับตัวเองซึ่ง ถ้าได้ฟังพอดแคสต์ของพี่อีฟบ่อยๆอ่ะกับทุกปัญหานะพี่อีฟจะพูดตลอดว่ายอมรับความรู้สึกตัวเองมันเป็นการแก้ปัญหาขั้นต้นเลยอ่ะเพราะบางคนเวลาที่เขาเจอกับความล้มเหลวหรือความผิดหวังอะไรเงี้ยเขาจะวิ่งหนีตัวเองวิ่งหนีความรู้สึกตัวเองมันเหมือนแบบยิ่งวิ่งหนียิ่งวิ่งตามอ่ะ
อืม อืม
คือเขาพยายามไม่ยอมรับว่าตัวเองกำลังเสียใจอยู่อะไรเงี้ย
ถึงวิ่งหนีมันอาจจะสบายใจแต่มันก็เป็นความสบายใจที่มาแค่แป๊บเดียวอะ
อืม มันไม่ปลดล็อกนะ
ใช่ ถ้าเกิดว่าเราเผชิญหน้ากับมันอะมันอาจจะทำให้เราแบบว่า
อืม
เจอต้นตอที่ทำให้เกิดความรู้สึกนั้นจ่ริงๆอะอืมดีดีมากๆเลยค่ะนี้
ใช
ข้อ2นะคะฝึกทักษะที่ดีในการรับมือกับปัญหามันก็เชื่อมกับข้อ1เลยเนาะที่ทำให้เรายอมรับอย่างเงี้ยแต่ฝึกทักษะเราอาจจะเป็นการโทรหาเพื่อน
อืม อืม
ฝึกหายใจ อาบน้ำหรือว่าเจอเรื่องเครียดมากๆก็ ลองไปหาอะไรที่รีแลกซ์ทำเนาะอืม
เป็นกิจกรรมที่ทำให้เราผ่อนคลาย
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องหาวิธีที่มันเหมาะกับตัวเราเองอะ
อืม
สมมติเราถามไมค์ว่าไมค์อาจจะชอบเล่นกับแมวนะแต่ว่าสมมติเราไม่ชอบแมวอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องไปหาวิธีอื่นที่มันเข้ากันกับเรา
อาจจะเล่นเกมไปเดินห้างไปเจอกันใช้ชีวิตของคนอื่นๆเนาะอืมอาจจะทำให้เราแบบหลงลืมความรู้สึกนั้นไปสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยมีสติคิดกับตัวเองมากขึ้น
อ่าใช่ อืม ใช่ เราอาจจะคิดอะไรได้เยอะระหว่างที่เราทำอย่างอื่นก็ได้นะเพราะบางทีถ้าสมมติเราจมกับความรู้สึกแย่นานๆไปเลยอะอาจจะคิดอะไรไม่ออกอืม
ใช่ใช่ อืมมันปวดหัวเนาะเออคิดอะไรไม่ออกแล้วมันปวดหัวมันเครียดไปหมดอะ
แล้วก็ข้อสามนะคะลองถามตัวเองว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากข้อผิดพลาดนั้น
อืม
ความล้มเหลวอะค่ะมันเป็นครูที่ดีได้นะถ้าเราลองเปิดใจที่จะเรียนรู้แล้วก็เราอาจจะเจอกับวิธีแก้ปัญหาที่มันแตกต่างออกไป
อืม
ให้เราลองเปลี่ยนความคิดค่ะลองมองว่าความล้มเหลวมันจะกลายเป็นบทเรียนในชีวิตที่จะช่วยให้เราเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างได้แทนที่เราจะมองว่าความล้มเหลวคือภาระคืออะไรที่มันแย่สุดๆเลยให้เรามองเป็น positive อืม
อืมล้มเหลวเพื่อให้ได้บทเรียน
ใช่ถูกต้อง
พอเราล้มเหลวเราก็เหมือนมีเกราะป้องกันทีละทีละชั้นทีละชั้นเนาะแบบว่าเออเรารู้แล้วว่าเรื่องเนี้ยเราอาจจะเคยล้มเหลวซ้ำแต่เราก็เออเราก็ผ่านมันมาได้นี่อืม
อืมใช่ อืมใช่ เผลอๆเราเอาไปใช้กับครั้งหน้าได้นะ
ใช่ เช่นอย่างข้อสี่เลยเนี่ยก็คือ
อืม
สร้างแผนเพื่อไปต่อข้างหน้า การที่เราจมอยู่กับความรู้สึกแย่อาจจะทำให้เราไม่ได้ก้าวต่อไปข้างหน้าสักทีอะเนาะติดอยู่กับที่จมความรู้สึกผิดหวัง ถ้าเกิดเรารับรู้ว่าเราล้มเหลวเราผิดพลาดในเรื่องอะไรอะถ้าเรารับรู้แล้วอะ เราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็สร้างเป้าหมายให้ตัวเองเพื่อให้ตัวเองได้
อืม
move on ต่อไปข้างหน้า
คือไม่จมอยู่กับความรู้สึกเดิมๆ
ใช่
โทษตัวเองผิดหวังในตัวเองอะไรเงี้ยเนาะ
อืม บางคนทั้งจมแล้วก็แก้ไขอยู่อย่างนั้นทั้งที่แบบมันอาจจะแก้ไม่ได้เลยจริงๆมันตันแล้วจริงๆอะอืมแต่
อืมอืม อ่าใช่ บางอย่างก็แก้ไม่ได้ก็ต้อง move on นะไม่ใช่ว่าจมอยู่กับมันมันทั้งเสียเวลาทั้งเสียใจด้วยนะ
ใช่ใช่ อืมอย่างเช่นแบบ เราสอบวิชานี้ไม่เก่งเลยอะ
อืม
เราก็อาจจะเปลี่ยนว่าสมมติเราไม่เก่งคณิตแต่ว่าในการเรียนอะเราไม่ได้เรียนแค่คณิตเนาะเรามีทั้งแบบ
อืมใช่
เรียนคณิตเรียนภาษาแล้วก็มุ่งไปเลยเอองั้นเราไปเวภาษาดีกว่า
เอาแค่ว่าไม่ตกก็พอเนาะ
อืม ใช
เอาแบ่บไม่ต้องกดดันตัวเองว่าจะต้องดีมากๆอืม
อืม
บางอย่างพยายามไปมันก็ไม่เข้ากับเราจริงๆอะ
ใช่
แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยนะคะก็คือเผชิญหน้ากับความกลัวในความล้มเหลว เชื่อได้ว่าทุกคนน่าจะใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตเลยในการ หลีกหนีความล้มเหลวไม่มีใครชอบหรอก
อืม ใช่
อืม มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกกลัวแล้วก็เสียใจผิดหวังมากๆเลยเวลาที่เราเจอกับความล้มเหลวจริงๆอ่ะการเผชิญหน้ากับความกลัวก็อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการลดความไม่สบายใจของเรา ก็คือเหมือนเราลองฝึกก้าวออกมาจาก
อืม
safe zone ของตัวเองว่า safe zone ของเราคือไม่ฉันไม่เอาฉันไม่อยากทำอันนี้เพราะมันต้องล้มเหลวแน่ๆมันต้องเสียใจแน่ๆลองทำอะไรก็ตามที่เราอาจจะถูกปฏิเสธหรือว่าลองทำสิ่งใหม่ๆที่อาจจะทำให้เราเจอกับความล้มเหลวเหมือนที่ไมค์บอกเลยว่ามันจะทำให้เรามีเกราะป้องกัน
อืม
เหมือนเรามีภูมิคุ้มกันความล้มเหลวเนาะ
ใช่ใช่ หมายว่าความกลัวน่ากลัวกว่าความล้มเหลวอีก
อ้อจริงดีอ่ะ
เนาะเพราะว่าแบบเพราะเราหมดแต่กลัวมันเลยทำให้เราอยู่ใน
อืม
comfort zone นั้นอะ
เออกรอบของตัวเอง
อืมบางทีถ้าเราชนะความกลัวได้เราอาจจะเจอสิ่งที่ทำให้เราสำเร็จในชีวิตเนี่ย
ใช่
เยอะเลยเนาะอืม
อืม เหมือนประโยคนึงอะค่ะเขาบอกว่า only those who dare to fail greatly can ever achieve greatly ค่ะ
เป็นประโยชน์ของโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีนะคะนักการเมืองของอเมริกาค่ะมันก็แปลว่ากลุ่มคนที่กล้าที่จะเผชิญกับความล้มเหลวจะสามารถได้รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
อืม อืม
อืมอย่างอันเนี้ยมาคิดว่าเราอาจจะไม่ต้องสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แต่เป็นสำเร็จแบบเล็กๆแล้วเราค่อยเก็บแต้มความสำเร็จนั้นไปเรื่อยๆเนาะมันก็ทำให้เราแบบใจฟูอะมีความสุขอะเออ
อืม เนาะ อืม ใช่ เล็กๆน้อยๆรายวันเนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่าความสำเร็จของแต่ละคนมันความว่ายิ่งใหญ่อะมันไม่เท่ากันเลยนะ
อืม
สมมติบางคนอาจจะมองว่าโอ้ฉันจะต้องทำงานเงินเดือน 30,000ก็อาจจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วอืม
ใช่ ฉันต้องมีบ้านมีรถก่อนอายุเท่านั้นเท่านี้ แต่อย่างความสำเร็จของมายอย่างเงี้ยก็คือแค่การได้กิน <laughs> อะไรอร่อยๆได้ซื้อของที่ชอบจากเงินเก็บของเราโอ้โหแค่นี้ก็แบบสุดยอดแล้วชีวิต
เอออะไรอร่อยอร่อย อือฮึ จริง ก็เวลาที่เราทำอะไรสักอย่างอะค่ะไม่ใช่ว่ามันจะสำเร็จทุกครั้งเลยอะเราอาจจะเจอกับความล้มเหลวความผิดหวังแต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรเลยเนาะ
อืม
เหมือนที่เราพูดกันไป5วิธีอะค่ะลองโอบกอดความรู้สึกของตัวเองก็คือยอมรับว่าเราอาจจะรู้สึกเสียดายเสียใจวันนี้ไม่เป็นไรเลยค่ะยอมรับแล้วก็ทำความเข้าใจกับมัน
อืม
แล้วก็ลองฝึกรับมือกับปัญหาอาจจะเป็นวิธีที่มายแนะนำมาคือโทรหาเพื่อนหรือว่าอาจจะเป็นความชอบของเราคือไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ใช่ หาวิธีที่เหมาะกับตัวเอง
เออใช่หาวิธีที่เหมาะกับตัวเองแล้วก็ลองเรียนรู้จากข้อผิดพลาดหรือว่าปัญหาที่เจออืม
ยิ่งผิดพลาด
ยิ่งเรียนรู้เยอะอืม
ยิ่งได้เรียนรู้อืม
แล้วก็สร้างแพลนเพื่อเดินต่อไปข้างหน้าเราไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับความรู้สึกนั้นนานๆไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองลองก้าวออกไปข้างหน้าอาจจะทำให้เราเห็นว่าเป้าหมายใหม่ของเราคืออะไรใช่แล้วก็สุดท้ายเลยก็คืออย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาค่ะ
อืม อืม เห็นอะไรชัดขึ้นด้วย วันนี้มายกับพี่มินก็ได้แชร์ประสบการณ์สู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับนะคะ และก็ได้ฝากวิธีการเล็กๆสำหรับคนที่กำลังเจอสถานการณ์นี้อยู่เนาะสำหรับใครที่เคยเจอแล้วอยากแชร์ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android